แอบขำจะเล่าให้ฟัง <laughs> ทุกคนอาจจะตกใจพี่ฟ้าในเวอร์ชั่นที่แบบว่าตอนที่ไลฟ์ไปแล้วพูดว่า ไม่เสือกสำหรับไลฟ์นั้นนะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบมีข่าวหรือมีอะไรเอาไปลงกันแล้วบอกว่าไม่เคยเห็น โดนอิงฟ้าด่านี่คือต้องทำบุญเจ็ดวัดแปดวัด ไม่เคยเห็นพี่ฟ้าเวอร์ชันนี้ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าการเป็นคนสาธารณะจะต้องควบคุมอารมณ์หรืออาจจะบอกว่า อะไรอีกอะ อืมอะไรก็แล้วอะไรอะไรก็เหอะ แต่หนึ่งสิ่งที่พี่ฟ้าจะบอกนะ พี่ฟ้าไม่ได้ก้าวร้าวขึ้นนะจริงๆก็เป็นคนแบบนี้แหละแต่แค่เราจะหยิบออกมาใช้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง แต่การที่พูดอะพี่ฟ้าไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว ไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวที่พูดออกไปเพราะเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดคิดแล้ว แล้วคิดว่าเขาสมควรที่จะโดน มันถูกต้องแล้ว ที่จะโดน แล้วก็หนึ่งสิ่งคือสังคมอ่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงมีคนเลวถึงมีคนไม่ดีเยอะเพราะว่า คนชอบโฟกัสผิดจุดเว้ย ถ้าเราโฟกัสคนที่ถูกกระทำกับคนที่กระทำเราจะเข้าใจถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น บางคนไปแบบ พูดดีๆก็ได้หรือบางคนแบบโหไม่เก็บอารมณ์เลยหรืออะไรเงี้ย คนเรามันคนเหมือนกันเว้ยมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกโดนคุกคามในคำพูดหรือเรารู้สึกว่าเรา โดนเขาเรียกอะไรนะ ประเภทคนที่ toxic หรือไม่มีมารยาทเราก็ไม่ควรจะมีมารยาทกลับเพราะว่าคนสาธารณะแล้วไงคนสาธารณะก็คนเหมือนกันนี่ก็คนค่ะที่นั่งอยู่นี่ มีหูจมูกเว้ยจะ <laughs> มีหูจมูกเอ้ยจมูก <laughs> มีหูตาจมูกปากเหมือนกัน ทำไมถึงชอบคิดว่าคนสาธารณะจะ ทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยตลกมาก อย่าคิดเยอะอย่าดราม่าเยอะ บางคนนี่แบบ พูดไม่ดีเลยพอเข้าไปดูโปรไฟล์อือหือ แหม โลกสวยเชียวนะ หน้าอย่างเงี้ยเลย อืม ถูกต้อง